สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน การโจมตีซึ่งกันและกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงครับ โดยฝ่ายอิหร่านยิงขีปนาวุธเข้าถล่มอิสราเอลตั้งแต่เช้าวันศุกร์จนถึงเช้ามืดในวันนี้ ก็ยังมีการโจมตีอยู่ ส่วนอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเข้าไปโจมตีเป้าหมาย เป็นฐานยิงและเก็บขีปนาวุธของอิหร่านหลายแห่ง เพื่อเป็นการตอบโต้เช่นกัน ซึ่งมาดูการโจมตีของอิหร่านต่อเป้าหมายในอิสราเอลก่อนครับ รายงานระบุครับว่า ขีปนาวุธโจมตีเมืองเบียร์เชบาติดต่อกันเป็นวันที่ 2 หลังจากเมื่อวันก่อน อิหร่านโจมตีโรงพยาบาลโซโลกา ขีปนาวุธตกลงบนถนนใกล้กับตึกรามบ้านช่องของชาวอิสราเอล จนเกิดหลุมขนาดใหญ่ คลื่นกระแทกทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคาร ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในอาคารที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ภายในห้องปลอดภัยจากแรงระเบิด กระทรวงกลาโหมระบุว่า ได้รักษาผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 5 รายจากคลื่นกระแทก บาดแผลจากการถูกของแข็ง ควันพิษ และความวิตกกังวลเฉียบพลัน โดยพวกเขาถูกนำส่งโรงพยาบาลโซโลกา ต่อมาขีปนาวุธพิสัยไกลถล่มอิสราเอลอีกครั้งเมื่อบ่ายวันศุกร์ มีขีปนาวุธลูกหนึ่งตกในเมืองไฮฟา ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 23 ราย โดย 3 รายอาการสาหัส มีผู้หญิงคนหนึ่งหัวใจวายและเสียชีวิต ในศูนย์หลบภัยแห่งหนึ่ง ในเมืองคามิเอลทางตอนเหนือ โดยเธอเสียชีวิตจากการรีบเร่งวิ่งไปที่หลุมหลบภัยทำให้หัวใจวาย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้ง 3 รายในเมืองไฮฟา มีเด็กชายวัย 16 ปี ได้รับบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดที่ร่างกายส่วนบน และชาย 2 ราย อายุ 54 ปี และ 40 ปี ได้รับบาดแผลที่ร่างกายส่วนล่าง โยนายาฮับ นายกเทศมนตรีเมืองไฮฟา กล่าวกับผู้สื่อข่าวณที่เกิดเหตุว่า การโจมตีทางอากาศได้โจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์ 2 แห่งในเมือง โดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม ด้านนายรูวิก ดานิโลวิช นายกเทศมนตรีเมืองเบียเชบา กล่าวกับผู้สื่อข่าวณที่เกิดเหตุครับว่า การมีวินัยในตนเองของผู้อยู่อาศัยที่เข้าไปในพื้นที่ปลอดภัยทันที ช่วยชีวิตพวกเขาได้ มีความเสียหายร้ายแรง แต่ผู้คนก็ปฏิบัติตามแนวทางของ Home Front Command นั่นคือเมื่อมีเสียงสัญญาณเตือน พวกเขาก็วิ่งไปที่หลุมหลบภัย ซึ่งศาสตราจารย์โซโลมี โคเดส ผู้อำนวยการทั่วไปของศูนย์การแพทย์โซโลกา กล่าวเรียกร้องให้กองกำลัง IDF เสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศที่โรงพยาบาล ด้านกองกำลัง IDF ให้เหตุผลของการเล็ดลอดของขีปนาวุธอิหร่านครับว่า แม้ระบบป้องกันทางอากาศหลายชั้นของอิสราเอลจะดีเพียงใด แต่การสกัดกั้นไม่ได้ครอบคลุมเมืองทุกเมือง ชาวอิสราเอลต้องทำตามคำสั่งเมื่อมีสัญญาณเตือนให้ไปที่หลุมหลบภัยโดยเร็ว ซึ่งระบบป้องกันทางอากาศ ผมเห็นผู้ประกาศข่าวในบ้านเรามักจะให้ความสำคัญกับระบบไอออนโดม ซึ่งจริงๆแล้ว ระบบดังกล่าวเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบป้องกันทางอากาศหลายชั้นของอิสราเอลไล่ตั้งแต่ขีปนาวุธพกพาแมนแพดโซแลตสไปเดอร์ไอออนบีมไอออนโดมซีโดมดาวิสลิงแพทริออตแพ็ก2ที่เพิ่งจะส่งมอบไปที่ยูเครน ขึ้นไปจนถึงชั้นขีปนาวุธแอโร่3และเสริมด้วยระบบทาร์ดของสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยความเร็วของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของอิหร่าน และขีปนาวุธที่ยิงมาจำนวนมาก ก็ทำให้ขีปนาวุธนั้นสามารถหลุดรอดได้เช่นกันครับ ซึ่งในการสู้รบกันมาครบ 1 สัปดาห์เต็ม อิหร่านได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลมากกว่า 450 ลูก และโดรนประมาณ 1,000 ลำครับ นั่นหมายถึงอิหร่านยิงขีปนาวุธที่เข้าถึงอิสราเอลได้ไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่ง การโจมตีครั้งล่าสุดเมื่อเช้ามืดวันนี้ ยังไม่มีรายงานความเสียหายครับ โดยมีเพียงอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เกิดเพลิงลุกไหม้จากเศษซากขีปนาวุธ มาดูการโจมตีด้านฝั่งอิสราเอลกันบ้างครับ ซึ่งนายอับบาส อารักชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน ระบุหลังการประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสสหราชอาณาจักร และเยอรมนีที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนว่า อิหร่านจะพิจารณาทางการทูตอีกครั้ง ก็ต่อเมื่อความรุกรานสิ้นสุดลง และผู้กระทำต้องถูกถือว่ารับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ก่อไว้ พร้อมยืนยันว่า โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านมีเป้าหมายเพื่อสันติภาพ และความสามารถด้านการป้องกันประเทศของอิหร่านจะไม่อาจต่อรองได้ นั่นก็หมายถึงอิหร่านจะไม่หยุดโครงการนิวเคลียร์นั่นเอง ซึ่งในวันเดียวกัน อิสราเอลได้ส่งฝูงบินรบกว่า 60 ลำ บินไปโจมตีเป้าหมายในอิหร่าน ด้านสหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินขนส่ง 47 ไปยังฐานทัพในตะวันออกกลาง สื่อให้เห็นครับว่า อาจมีการสั่งอพยพเพิ่มเติม หลังจากอพยพลูกเมียทหารอเมริกันออกจากฐานทัพดังกล่าวไปแล้ว ซึ่งการโจมตีอิหร่านครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนั้นครับ ก็เกิดขึ้นหลังจากสหรัฐอเมริกา สั่งอพยพทหารอเมริกันออกจากฐานทัพแบบนี้แหละครับ การโจมตีระลอกเมื่อวานนี้ของกองทัพอากาศอิสราเอลหรือ Israel Air Force หรือตัวย่อ IAF เกิดขึ้นโดยเน้นที่ฐานยิงและฐานเก็บขีปนาวุธใต้ดินของอิหร่านทั่วประเทศ จุดประสงค์เพื่อลดความสามารถในการยิงขีปนาวุธของอิหร่านลง โดยที่เมืองทาบริซทางตอนเหนือ มีการโจมตีถล่มเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 20 มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่น โดยมีการโจมตีเป้าหมายสนามบินบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติชาฮิดมาดานีในเมืองทาบิด สำนักงานผู้ว่าการจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออก ออกแถลงการณ์โดยอ้างข้อมูลจากสำนักข่าว ISNA ว่ามีการโจมตีสองครั้งในเมืองอินคิชีและใกล้สนามบิน แหล่งข่าวในพื้นที่รายงานว่าระบบเรดาร์ที่ติดตั้งในพื้นที่ดังกล่าว ถูกโจมตีด้วยเช่นกัน รายงานเพิ่มเติมระบุครับว่า อิสราเอลยังโจมตีฐานยิงขีปนาวุธในเมืองอาดาบิล และอพาร์ตเมนต์ที่พักอาศัยในเตหะรานด้วย ซึ่งการโจมตีอพาร์ตเมนต์รายงานระบุครับว่า โดรนของอิสราเอลโจมตีเป้าหมายดังกล่าว เป็นนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของอิหร่าน ต่อมาที่เมืองไชลัดทางตอนใต้ของอิหร่าน ก็มีการโจมตีคลังขีปนาวุธ เกิดเหตุระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นที่นั่น รวมถึงเมืองลาสทางตอนเหนือของเตหะรานก็ถูกโจมตีลักษณะเดียวกันด้วย อิสราเอลระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวมีการยิงขีปนาวุธ 5 ลูก โจมตีใส่อิสราเอล ส่วนที่เมืองอาวัสมีการโจมตีทิ้งระเบิดใส่ฐานทัพของกองกำลัง IRGC การโจมตีระลอกเมื่อเช้ามืดของวันนี้กองกำลัง IAF ได้เริ่มทำการโจมตีฐานยิง และฐานเก็บขีปนาวุธในภาคกลางของประเทศอิหร่าน เช่นที่เมืองเคอร์มันชา เมืองอิสฟาฮาน ซึ่งการยิงขีปนาวุธของอิหร่าน แม้ว่าจะสามารถโจมตีสร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลได้ แต่อย่าลืมครับว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธ ก็จะเป็นการเผยตำแหน่งได้เช่นกัน นั่นทำให้อิสราเอลทราบที่ตั้งของฐานยิงขีปนาวุธ และทำการตอบโต้อยู่ในขณะนี้ครับ ซึ่งในระหว่างที่มีการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลอยู่นั้น มีรายงานแผ่นดินไหวขนาด 5.2 ริกเตอร์ เกิดขึ้นที่เมืองกอม เมื่อเวลา 21 นาฬิกา 19 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของคืนวันที่ 20 มิถุนายน รายงานยังไม่สามารถยืนยันได้แบ่งเป็น 2 ฉบับครับ โดยฉบับแรกบอกว่า เกิดแผ่นดินไหวที่ระดับตื้นที่ความลึก 35 เมตร และเกิดแผ่นดินไหวที่ 4.2 ริกเตอร์ ตามมาติดๆอีกครั้ง รายงานอีกฉบับบอกว่า เกิดแผ่นดินไหวที่ระดับความลึกถึง 10 กิโลเมตร แผ่นดินไหวเกิดขึ้น ใกล้กับโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ Fordo ในจังหวัดคอม รายงานระบุว่า แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวสามารถรู้สึกได้ถึงเมืองหลวงเตหะราน เมืองเซมนาน ซึ่งเป็นศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากเมืองหลวงของอิหร่านไปทางทิศตะวันออก แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ถือว่าไม่รุนแรงและไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามครับ การเกิดแผ่นดินไหวดังกล่าว มีรายงานว่ามันไม่ใช่เกิดจากภัยพิบัติธรรมชาติ ซึ่งหากกล่าวเช่นนั้น และมันเป็นเรื่องจริง ก็สันนิษฐานได้ครับว่า มันอาจเกิดจากการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่ อีกข้อสันนิษฐานก็คือเหตุสั่นสะเทือนดังกล่าว เกิดจากการระเบิดของการโจมตีของอิสราเอลหรือไม่ ซึ่งท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์ถือว่าแลกเปลี่ยนกันครับ ซึ่งทั้งสองสมมติฐาน ยังไม่มีรายงานระบุออกมาอย่างชัดเจนครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ